ກ່ອນຊິເຂົ້າສູ່ເພງສຸດທ້າຍເນາະ ກະຊິຂໍປະຊາສຳພັນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ສຳລັບເພງ ຫຼືວ່າແມ່ນຫຍັງກະຢ່າເນາະ ຜູ້ທີ່ເພິ່ນຮ້ອງມາແຕ່ກ່ອນ ອາຈານແຕ່ງເພງ ຜູ້ເພິ່ນແຕ່ງມາ ເພື່ອໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ນິຍົມຊົມຊອບເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນການເຜີຍແຜ່ ແລະ ຖືເປັນເອກະລັກ ຫຼືວ່າອະນຸລັກເພງເກົ່າໆແກ່ໆໄວ້ເນາະ ບໍ່ວ່າເປັນເພງໄທ ຫຼືວ່າເພງພາກພື້ນອີສານ ທີ່ວ່າເຮົາເຄີຍຟັງມາຕັ້ງແຕ່ໃດເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍແລ້ວທາງແມ່ຂອງເອງກໍຢາກຈະໄປແບບທາງອະນຸລັກສຽງເພງລາວເຮົາເນາະ ເພງລາວແຕ່ເກົ່າໆເນາະ ໃຫ້ທຸກໆທ່ານໄດ້ຮັບຊົມຮັບຟັງນຳກັນ. ຜູ້ທີ່ວ່າເປັນນັກຮ້ອງລຸ້ນເກົ່າໆ ອັນນີ້ກໍຂອບໃຈນຳເນາະ ອາຈານແຕ່ງເພງ ຜູ້ແຕ່ງເພງເກົ່າໆທີ່ໃຫ້ໄດ້ພີ່ໆນ້ອງໆໄດ້ຮັບຟັງກໍຂອບໃຈ. ແລ້ວກໍຜູ້ລຸ້ນໃໝ່ເນາະ ຜູ້ຮ້ອງເພງຮ້ອງຫຍັງ ອັນນີ້ເປັນການທີ່ວ່າເຜີຍແຜ່ທາງສິລະປິນລາວເຮົາເນາະ. ກໍຂໍຝາກຝັງສິລະປິນທຸກຄົນທີ່ວ່າບໍ່ວ່າຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກ ບໍ່ວ່າຢູ່ໃນຜືນແຜ່ນດິນລາວ ຫຼືວ່າຢູ່ນອກປະເທດເນາະ ທີ່ກຳລັງເສີມຕໍ່ສຽງເພງລາວເຮົາປັດຈຸບັນນີ້ ກໍຂໍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງສົ່ງເສີມ. ຖ້າວ່າເຮົາບໍ່ສົ່ງເສີມແລ້ວ ເພງເຫຼົ່ານີ້ ເພງເກົ່າໆແກ່ໆກໍຈະຫາຍໄປແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະມື້ເນາະ. ຄືເຮົາເຫັນປາກົດຂຶ້ນຢູ່ປັດຈຸບັນນີ້ ມັນຢາກເປັນແບບນັ້ນຫຼາຍກວ່າເນາະ. ສຳລັບແມ່ຂອງເອງກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ບາງເພງເອົາຂຶ້ນມາຮ້ອງ ອາດຈະປ່ຽນໃໝ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພ ບໍ່ໄດ້ມີຈຸດປະສົງຫຍັງເບິດ ມີແຕ່ສ້າງຄວາມມ່ວນຊື່ນໃຫ້ແກ່ໝູ່ຄູ່ຢູ່ໃນເຟສບຸກເນາະ. ກໍຫວັງວ່ານັກຮ້ອງ ຫຼືວ່າສິລະປິນລຸ້ນເກົ່າ ຫຼືວ່າອາຈານແຕ່ງເພງ ກໍຖ້າວ່າໄດ້ຍິນແລ້ວກໍຖືເປັນການໂຄສະນາໄປໃນໂຕເລີຍເນາະ ສຽງເພງຂອງທ່ານທີ່ມາດັງກ້ອງຢູ່ໃນທົ່ວໂລກເນາະ. ບໍ່ວ່າແຕ່ແມ່ຂອງເອົາມາຮ້ອງບໍ ຫຼືວ່າຜູ້ອື່ນເອົາມາຮ້ອງກໍຢ່າເນາະ. ກໍຂໍຂອບໃຈນຳຜູ້ເພິ່ນແຕ່ງ ແລ້ວກໍຜູ້ເພິ່ນຮ້ອງມາແຕ່ກ່ອນເນາະ ເພື່ອໃຫ້ເປັນຫົນທາງເນາະ. ເພິ່ນວ່າເບິດດົງຍັງມີເຫຼົ່າເນາະ ເບິດເຖົ້າເກົ່າຍັງມີລູກມີຫຼານສືບທອດຕໍ່ໄປ. ອັນນີ້ກໍຄືຈຸດປະສົງໜຶ່ງຂອງແມ່ຂອງເຮັດເນາະ. ເພື່ອບໍ່ເປັນການເສຍເວລາ ຟັງລຳສຸດທ້າຍກ່ອນຈະຈາກກັນໄປໃນທິດນີ້ເນາະ. ໂອກາດໜ້າທິດໜ້າມາພໍ້ກັນໃໝ່.
ຈາກໃຈຈິງຍັງຝັງແໜ້ນ ຫາກອ້າຍເປັນຂຸນແຜນ ແສນສະຖານຊິອົມອານ ລະນັກເມດຕາມະຫານິຍົມມີທຸກດ້ານ ມີໄວ້ແຕ່ໃສສາວ ບໍ່ຕ້ອງທົນສາລີນໍປວດເລົ້າ ຄັນເປັນຜູ້ບ່າວດອກຊົມໂຊມ ອົມມາອາລາລວຍ ເອົາໃຫ້ງົມງວຍ ແລ່ນນຳເອີຍໄປຕຳຕອງ ແລ່ນນຳເອີຍໄປຕຳຕອງ.
แม่หน้าซอง โอ้น้องสาวข้างนำ คำนาง ทนใจเพียงกันเสียแฟนแสนห่วงกะจังว่าลวงหลอกอ้ายหลายครั้งนั่งซึม คือฟ้าครึ้มเมฆบนฝนบังกะจังว่าทางหัวใจบ่แจ่มใสเลยอ้าย ลูกผู้ชายอันว่าใจแข็งกล้า ผู้สาวทำมาอ่อน มาอ่อนผู้มาอ่อนพอปันไก่ถืกค้อน หล่อนได้แต่คอ นี่ละหนอรักของคนจน สาวหน้ามนไว้ไปสนคนรวย หากไม่รวยนี่คนละสวยไม่มอง ท้องเต็มห้างมีสตังค์ พร้อมพามผู้สาวนำหอดบาท โอ้ยจ่าตานจ่าจ่า หากผู้ข้าสิเป็นดังขุนแผนกะแสนเสียดีใจหลายกะฝ่ายมนต์ขนป้อง ข้างนำ คำนางมองเศร้าไงให้หลงใหลใจอ่อน เอาให้ติดอ่อนตอนปีนำคนสู่คน สิได้พ้นละความทุกข์อกใจสาวผู้ใดมาลวงให้ป่วงนำทางอ้าย คันเป็นได้คือขุนแผนแสนสร้างกะบ่ต้องมานั่งกุม โอ้ยเป็นบ้ามาเข้า เพียงปากเว้าเอามนต์เป่าสามหน เอาให้ตนเฮือนนำพี่แลนซ้ำปั่นมา นักเมตตาทั้งมหารารวย สาวงงงวยกะด้วยเรนกินตัง อุอาอังโอมนละขังถึงครา สยบมากิริยาลาวทอง ทั้งวันทองให้ครองหัวใจนาง เริ่มคนสร้างให้หลงทางคือว่านี่ฮักตัวผู้ข้าสิเป็นด้ามดังฝัน บ่ต้องกันโอ้ยใจมนละทนมองกะสาวผู้ใดมามองให้ปองนำทางนอก สองสักนั้นโอ้ยจังงังใจอ่อนยัน หลายเด้ยันแต่ตอนหอผาอ้อยนำคนแล่นซ้ำ นี่หากซ้ำใจอยู่บ่มีมนต์ตน บ่เป็นขุนแผนสิหากแฟนบ่มีได้ ทนมองไม่สิหัวใจสุดคมสาวเพิ่นมาหลอกต้ม โอ้ยผมให้แล่นหา หากผู้ข้าสิเป็นดังขุนแผนก็เอาให้แฟนเหลียวมองกะสองนำพี่ทางอาย สองนำผู้ทางอาย ทางอายผู้ทางอาย เอาต่ออีกก่อนหนึ่งเนาะ โอ้ย คำนางฟังเด้อท่าน วงการคนหนุ่มซุ้มขนองมักเล่น โอ้ย กินเที่ยวใจเปลือง เว้าเพิ่นเรื่องทั้งเที่ยวทั้งกิน ผมบ่เล่นพอเม็ด บ่มีทั้งอัน ตีกันนั้นประสานลำละป่วย บ่ขอร่วมห่วมด้วยในด้านต่อยตี ใจผู้นี้มักแต่ทั้งกินอาศวินทั้งนัก ดื่มกินกับเที่ยว ถือกันเที่ยวกินเด้อเป็นใหญ่ แม่นสิเจ็บป่วยไข้ก็ไปได้เรื่องกิน แม่นสิสิ้นเปลืองเรื่องเงินทอง คันเจ้าของใจแฟบ่แพ้พ่อน้อย ไปนำข่อยถ้าคอยฟังคำสั่ง สิพานั่งแท็กซี่พาท่องเที่ยวมา ค่าแท็กซี่ขึ้นขี่โดยสารบริการเด้อ คุณก็จ่ายแทนผมด้วย คุณช่วยจ่ายค่าโดยสาร อาหารผมเป็นคนสั่ง ยี่ห้อเหล้าเบียร์ฝรั่ง ยี่ห้อเหล้าเบียร์ฝรั่ง ผมเป็นคนสั่งคล่องแคล่วไวดี เรามาร่วมกันสังสรรค์ สัมพันธ์และเชื่อมโยงไมตรี กินกันให้มันเต็มที่ โชคเราดีที่ได้มาพบกัน วันนี้ที่เราทั้งสอง ฉลองเกี่ยวดองสัมพันธ์ น้ำใจของเราเหมือนกัน ดื่มให้มันละชื่นใจสบาย เอากินละให้อิ่มสมอง เงินทองไม่ต้องเสียดาย แต่ว่าเงินค่าใช้จ่าย แต่ว่าเงินค่าใช้จ่าย มอบให้นายจ่ายแทนผมที กลางวันนี้ผมกินคุณจ่าย ฮอดตอนบ่ายคนละจ่ายผมกิน แต่ว่าตอนกลางคืนผมกินคุณจ่าย นายมารวมทำงานทั้งเถื่อ ผมสิคอยเอื้อเฟื้อนายด่านซอยกิน ยังบ่สิ้นละชีวิตสังขารบริหารเด้อคุณละพรพุ่งเต็มที่ ทันทีหลังมีหลายเรื่องที่กำลังฟุกเฟืองสายสู่แข่งกัน เรื่องหนึ่งนั้นทันซาเหลือหลายหนังกำลังภายในไทยกวยเงินล้าน มาทางด้านหนังไทยก็บ่ค่อยดาราไทยบ่น้อยหลายรุ่นแต่ดัง มื้อนี้ตั้งใจอยู่พอดีว่าสิชวนเอาคุณเที่ยวไปเป็นเพื่อน จะพาเพื่อนไปเที่ยวดูหนัง ดูเรื่องดังๆ กำลังนิยม ผ่อนคลายร้อนในอารมณ์ ผ่อนคลายร้อนในอารมณ์ แต่เงินค่าชมคุณจ่ายเข้าไป เราดูด้วยกันเสมือน เพื่อนรักเพื่อนกินเพื่อนใจ พอหนังเลิกเวลาใด พอหนังเลิกเวลาใด เราก็ไปพักในโรงแรม ให้นายละเป็นผู้ตามหลัง ผมละจะพักผู้แกลม เลือกจองละผู้สาวสวยแจ่ม ขึ้นโรงแรมเริงกลางอารมณ์ สมควรแล้วสมความทุกอย่าง เงินสตางค์ค่าห้องไอ้คุณต้องจ่ายไป เงินค่าใช้จับจ่ายบริการทั้งอาหารหวานคาวผู้สาวนอนด้วย วันคุณช่วยเป็นคนจับจ่าย มีสหายจังคานผมนั้นอุ่นใจ มื้ออื่นไว้ไปเที่ยวนำกันไปสมานสัมพันธ์ต่อเติมคุยเว้า ตามตอนเช้าเฮากินโตจ่าย ฮอดตอนบ่ายก็โตจ่ายเฮากิน แต่ว่าตอนกลางคืนเฮากินโตจ่าย ว่าในนายให้โตจ่ายแทนเฮา เพราะว่าในกระเป๋าเงินเฮามีน้อย ค่อยวันมื้อจังสัมพันธ์กันใหม่ คันบ่ตายจึงพ้อนอเพื่อนเสี่ยวเกอ รักเพื่อนก็รักเพื่อนเสมอ พบเจอซาบซึ้งน้ำใจ วันหลังเราเจอกันใหม่ ก่อนจากไปขอให้โชคดี ก่อนเราจากกันหันหลัง สตางค์ของคุณยังมี เอาไปซื้อลอตเตอรี่ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ เอาเลขดีๆ มาแบ่งกันเป็นไง ไปเด้อเพื่อน เมือเฮือนเด้อเสี่ยว ตะเดียวเมียสิหายขายหน้าหมู่ฝูง ก่อนสิมุ่งเข้าสู่เฮือนเนาะ เฮาบ่มีเงินพอค่าเดินทางซ้ำ ขอนำเพื่อนเมือเฮือนจักหน่อย มีจัก 300-400 พอได้ใส่ถุง ก่อนสิคงเอิ้นสั่งบายบายสวัสดีเด้อนายเสี่ยวเอ้ย เฮาลาแล้ว เสี่ยวเอ้ย เฮาลาแล้วเอ้ย
ก็ขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่มาม่วนนำกันเด้อ พ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะ ຂອບໃຈເນາະ.